สวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้ผม ได้เครื่อง ทดสอบแบตเตอรี่มาใหม่ครับ เครื่อง test แบตเตอรี่ สามารถ เช็คค่า ซี ซี เอ ได้ สามารถ test โหลด แบตเตอรี่ได้ว่าลูกนั้น สามารถ ยกขึ้นรถเพื่อที่จะ สตาร์ทได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าบางครั้ง
วัดค่า ซี ซี เอ อย่างเดียว
มันไม่เพียงพอนะครับ ต้อง ต้อง test โหลดด้วยว่าเวลาดึงกระแสเยอะๆอย่างเงี้ย แบตเตอรี่ลูกนั้น จะใช้ได้หรือไม่นะครับ ตัวนี้นะครับ สั่งมาจากจีนนะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ รวมส่งครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็นตัวเดิมที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ เวลาไป หาแบตเตอรี่จากร้านขายของเก่ามานะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ครับ ก็จะ เช็คค่า ซี ซี เอ ได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสโหลด แบตเตอรี่ลูกนี้ดูนะครับ ลูกนี้ผมก็ไป หามาจากร้านขายของ
เก่า
ก็เช็คค่า ซี ซี เอ มาเบื้องต้นก่อนแล้วนะครับ โอเคใช้ได้ ทีนี้เรา มาลองเทสโหลดกันดูนะครับ ว่าจะได้หรือไม่นะครับ ถ้าเมนูนี้จะเป็นเมนูการตรวจเช็ค ค่า ซี ซี เอ นะครับ มีหลายเมนูนะครับ เข้าไปดูครับ นี่นะครับ ซี ซี เอ ครับ แบตลูกนี้ แบตลูกนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ ซี ซี เอ นะครับ ถ้าเป็นค่าเริ่มต้นของมันเลยนะครับ เซตเลยครับ ดูค่านะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ค่าแบตเตอรี่ลูกนี้ ก็โอเคเลยทีเดียวครับ แต่ว่า เราจะต้องเทสโหลดก่อนนะครับ ว่ามันใช้ได้หรือไม่ ใช้ได้ดีหรือไม่ ต่อไปผมจะเทสโหลดให้ดูนะครับ ดึงกระแสที่ แปดสิบ แอมป์ สักสามครั้งนะครับ มันจะอยู่ได้หรือไม่นะครับ แบตลูกนี้ เลือกที่ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่ครับ แปดสิบ แอมป์นะครับ ดึงกระแส แปดสิบ แอมป์ อ่า ตัวนี้ก็ โอเคอยู่นะครับ ครั้งแรกครับ ดูตรงนี้ครับ ดู ถ้าแบตลูกไหนแต่มันต่ำกว่า สิบ โวลต์ลงไปนะครับ ไม่ ไม่ได้นะครับ ตรงนั้นใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด โวลต์ครับ ก็ยังโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวลองอีกครั้งนะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งครับ อ่า ครั้งที่สองก็ยังโอเคอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวลองครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สามลองดูนะครับ อ่า นะครับ ลูกนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะ สามารถใช้ได้ดีนะครับ สามารถ ยกขึ้นรถกระบะได้เลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองเทสโหลดแบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งนะครับ ที่อยู่ บนรถตัดหญ้าของผมเองนะครับ ว่าถ้าผมยกไปขึ้นรถเก๋งแล้ว จะสามารถใช้ได้หรือไม่นะครับ เห็นไหมครับ โหลดอยู่ที่ สิบจุดหกสอง โวลต์นะครับ ซึ่ง ลดลงต่ำมากนะครับ แบตที่ใช้ได้มันน่าจะ สิบเอ็ด โวลต์ขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่า สิบเอ็ด โวลต์ลงมานี่ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ครับผม
ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ